ฉันคือหญิงแกร่ง ทาร่าเองค่ะ โอ้โหคำว่าแกร่งของมึงนี่เต็มหน้าเลยจัด แล้วโหมดที่พวกคุณกำลังจะได้รับชมนั่นก็คือโหมด Clone Nightmare เป็นโหมดที่เลือกตัวละครมาเหมือนกันทั้ง ห้า คน แล้วมาเจอกับอีกทีมที่เหมือนกันอีก ห้า คน และต้องมาสู้กันในเลนเดียวกันวุ่นวายชิบหายเลย
เออไหมน้อง
แล้วมาเราต้องมาดักพุ่มกันก่อนเอาฟลอเรตินี้มาเร็วมารำเลยสิจ้าอย่างนี้ก็ทุบหัวเลยเจอขอนปานนี้นะปั่นบึบบึบบึบ
ลำ ลำลำเก็บดอกไม้ลำแบบดิจิตอลลำลำลำเออ ลำลำ กูยังคงลำต่อลำต่อไปลำต่อเนื่องคือ
ทุบหัวแม่งเอ้ยมึงจะตายกูไหมเนี่ยตายพี่ตายทั้งทีเออนั้นน่ะเลิศไป
แหละ แหละ
เออแม่งเอ้ยไม่มี ulti เลือดหลีไม่ได้ เอาล่ะตอนนี้ฉันใกล้มี ulti แล้วมามาสู้กันดีกว่าฮ่ากูมี ulti แล้วเด้งเลือดเลยไม่มีทางที่พวกแกจะเจอพวกเราได้เดี๋ยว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 
คิดว่ามีอันติคนเดียวแล้วลำแบบดิจิตอลเก็บดอกไม้แบบดิจิตอลนี่นั่นรำเลย
ทำไมเหลือกูคนเดียว เดี๋ยวทำไมพวกกูมี ulti แล้วพวกกูแพ้วะ
น้องคิดว่าน้องมีอันติแค่ฝ่ายเดียวหรือไงฮะ ฝั่งพี่นี่ดิจิตอล
ชิหน่อยแน่ถึงจะแพ้ไฟไปแต่หนึ่งครั้งแล้วแต่พวกฉันมีค้อนพวกแกมีแค่ดาบกับดอกไม้ตุ้งติ้ง
ไล่ลำแบบดิจิตอลดิจิตอลเก็บดอกไม้แบบดิจิตอลเออ
อย่าอาจคิดจะมาสู้กับพวกฉันฉันคือทาร่าหญิงแกร่งแห่งโลกอาร์
ดิจิตอลยังคงกูยังคงโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นโอ้โอ้มันเข้ามาอยู่ในป้อมเลยดิจิตอลนี่แหละโอ้
โอวี มึงจะไปไหนมึงมานี่มึงมานี่ มึงกูเข้าป้อมแล้วกูทุบนี่นะเฮ้ยเดี๋ยว เลือดไม่ลดเลยเว้ย เฮ้อเป็นไงล่ะไอพวกตุกติ่งดิจิตอล
ฝากไว้ก่อนเถอะน้องสาวรอพี่มีตัดเลือดก่อนเดี๋ยวเจอแน่
คิดเหรอว่ามีตัดเลือดจะชนะพวกฉันได้นะพวกฉันยังมีความอึดเหลืออยู่นะนี่แน่ไอพวกตุ้งติ้งอย่าคิดไม่อาจมาสู้กับฉันนี่ปั่นเลยกด ulti ปั่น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 
เอ้ยลำแบบดิจิตอลแม่งเอ้ยตัดเลือดไม่มีผลเลยนึงไงวะ ดิจิตอลเอ้ยเออ
ทุบหัวแม่งเลยทุบไม่ทันตายซะก่อน ฮ่าฮ่าคิดว่ามีตัดเลือดแล้วเจ๋งเหรอหืมอืมพวกกูมีแต่คอพวกมึงมีแค่ดาบ
เลยเหลือฟอร์เรนอยู่ตัวเดียวงั้นลำแม่งเลยลำแบบดิจิตอลเก็บดอกไม้แบบดิจิตอลวิ่งไปเก็บก่อนดิจิตอลแหละ
เฮ้ยมึงคิดจะลำงั้นเหรอนี่นะ นี่ทุบ ทุบทุบมันสิ ทุบนี่เรียบร้อยตายซะยกตี เฮ้ยคิดว่าตัวเองเป็นราชา offlane แล้วจะชนะพวกฉันได้เหรอยะคิดว่าตัวเองมีตัดเลือดและเจ๋งเอามีดาบดอกไม้ตุ้งติ้งแล้วคิดว่าจะชนะได้เออเดี๋ยวเอ้ย เอ้ยโอ้ยเกือบตายอุ้ย
ได้เวลาลำเอาคืนแบบดิจิตอลทุกคนรับแบบดิจิตอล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 
ทุกคนถอยมาก่อนมันเกิดกันหมดแล้วทุกคนถอยมากดอัน ทุบหัวทุบเออเฮ้อ ตายห่าหมดเลย
ได้เวลาสวนกลับแล้วทุกคนตีป้อมแบบดิจิตอลกันเลยแล้วมึงจะเลิกกดหน้านี้ได้หรือยังเนี่ยให้ถ่ายดูพวกกูสิเฮ้ยมาตีป้อมแบบดิจิตอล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  ดิจิตอล
มึงหลุดขำมึงก็ไม่ตัดออกเนาะ โอ้โหแล้วเหลือทาร่าอยู่ตัวเดียวครับจังหวะนี้โดนฟอร์เรนลุมโอ้ มันได้ขยับบ้างไหมนะแต่จังหวะนี้พวกฉันเกิดมาแล้วได้เวลาลุมทุบหัวไปเลยทุบหัวแบบฟิกเกอร์โยกนี่แหละมาเลยเข้ามาสิตัวตัดเลือดของพวกแกหายไปแล้วเข้ามาเลยลำเข้ามาเลยเอ้ยเอ้ยกูพูดเรื่องอย่าเพิ่งเข้ามาแต่ตอนนี้กูวิ่งตายแล้วมามามึงมึงจะรีบไปไหน
พวกเราหนีแบบดิจิตอลเร็วหนีหนีแล้วมันเกิดหมดแล้ว ไม่ไม่ไม่เราจะไม่หนีเราต้องมาลำแบบดิจิตอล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  วิ่ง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 หนี ดิจิตอลวิ่งแบบดิจิตอล
มึงมาสู้กับพวกกูก่อน
แม่งเอ้ย ตอนแรกกูก็นึกว่าจะเป็นหญิงแกร่งแม่งที่ไหนได้ พิษสุนัขบ้าเข้าสิง ดิจิตอลเปิดให้แล้วทุกคนลำตามมาเลยดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลลำตามมาเลยดิจิตอลลำแบบดิจิตอลตามแบบดิจิตอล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 ยังคงยืนดิจิตอลฟิกหนีแล้วดิจิตอลมาต่อแล้วดิจิตอลมาต่อแล้วดิจิตอลตีดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลลำแบบดิจิตอลดิจิตอลทำไมเลือดมันไม่ลดเลยวะดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลลำแบบดิจิตอลตัดเลือดเลยดิจิตอล
เฮ้ยเพื่อนเปิดอย่างนี้เราต้องตามแล้วดิจิตอลดิจิตอลเข้ามาลำแบบ ดิจิตอลดิจิตอลสวยฟ้าก็ลำต่อเลยดิจิตอลดิจิตอลดิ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 จิตอล ดิ ดิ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  ช่วยดิจิตอลหน่อยสิดิจิตอลดิจิตอลลำอยู่ดิจิตอล เออนี่กูดูบ้า
อะไรอยู่เนี่ยฮะนี่มันคลิปทาร่าทำไมมันมีแต่ดิจิตอลดิจิตอลอะเนี่ยฮะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกก็เป็นคลิปกูอยู่ดีๆนะทำไมจู่ๆดิจิตอลมาถึงได้บทมากกว่าพวกกูวะ
อ้าวเฮ้ยจะมาตีบ้านของดิจิตอลแบบนี้ไม่ได้ดิจิตอลเกิดมาแล้วดิจิตอลอ้าว
น้อยใจตีป้อมแม่งตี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 นี่แน่จบบ้านแม่งเลย
แม่งเอ้ย
คลิปนี้คลิปทาร่าแน่นะทำไมฟอร์เรนมันเด่นจังเลยอะดิจิตอลอะไรก็ไม่รู้
แล้วก็แพ้แบบดิจิตอล